โอ้ยไม่เห็นเพื่อนว่ะ
จัดไปนะว่าต้องแบบต่อได้ไง
มีอยู่มันมีอยู่ระวังระวังเพราะว่ามันมาตีหนึ่งคอยเห็นตีหนึ่งนะ ใต้ตีนหรือเปล่าวะไอ้ในบ้านปะ แต่ขอลงบ้านเลยนะขอลงในบ้านนะ
ตรงนี้โต้
มีมีมีไอ้ไก่ขบวนขบวน
ไง
ตัววิตัว
สีว่าจังได้ ขันเทิงบ่มี
เออ มันนั่งซ้ำข่อย <laughs> อ๋อมันดาวมันดาวมันดาว
เอา
มันก็ดาวอีก ไปแน่
ข้างล่างละดาวบ่โดน
ไปไปแน่
ชุบเลยเกีย ชุบเลยชุบเลย ชุบชุบบ่เป็นอย่างอ่ะชุบไปเลยมาเก่งมาเก่ง
Thanks.
เดี๋ยวยังมียังมี
Double kill.
โอ้ย
โอ้โหบ้าน
ลูกพี่บางไปอะไรลูกพี่ไอ้ มันเก่งว่ะ
ครับสองตัวเลย บนบ้านแอล
สองตัวพยาบาลมา
ดีเป๊ะไป let's go ใช่วะเงียบกิ๊บไว้นั่นออกแล้วบ่เฮ้ย
เห็นแต่ไอ้วอ
พี่ตาไอ้ว่าตั้งกันไว้ อ๋อนี่นี่ อ๋อมัน
Triple kill.
มันถือระเบิดผู้ใดหัวมีมีแต่คานออกมา
ห้องห้อง ห้องดูดาวก็มีอะไรไง
เฮ้ยมันถือระเบิดเจ้าของแล้วอีนี่คานออกมา <laughs> คานออกมาเข้าได้คิ้วเสยเมื่อกี้เอาอย่างวะ โอ้ยได้ยินได้เสียงตุ่มเทื่อนึงเมื่อกี้ บึงบอกเมียเฮ้ยระเบิดเจ้าของมาดิโอ้ยอายเขาดิเพื่อนว่าบึงมา
Quadra kill.
มันบอกเมียมันมียิงคักแต่ว่าบักข้างนี่ดีวะเนาะ
โอ้
อย่าอย่ากลับอย่ากลับอย่ากลับ
อ๋อ ลูกพี่บางเฮ้ยเห็นอย่างเจ้าไอ้ขนาดกำลังเฝ้าเนาะเด้อ
โอ้พยาบาล
กลับเลยมามากลับเพียบเลย
ออกได้
โอ
เออเห็นไหมนะกลับเกือบตายเลยนะ
้
มันวางการระเบิดไว้อะ ขอแน่มันได้บ่
โอ้ย
โอ้ยบริษัทว่ะ
ขอสี่ได้บ่ขอแน่จักเทียขอแน่จักเทียขอแน่จักเทีย ขอบายขอแน่จักเทียแน่ จักเทียแน่
พยาบาลเหยียบกับระเบิดเต็มๆเลยว่ะพยาบาล
เฮ้ยในเมืองในเมือง
พบศัตรูแล้ว
บ้านไม้บ้านไม้หกสิบหกสิบ หลังหลังเข้ามาอีก
พบศัตรูแล้ว
ตาหนึ่ง
ไป น้องเขา
มองไหนเข่าอีกวะ
สะพานสะพานนั่นสะพานสะพานสองตัว
อยู่สะพานเลยใช่ไหม
ใช่ใช่บนบนสะพานเลยครับ
มาให้อีดาบชุดไปของได้วะ
ข้างบนได้ไหมเนาะ
แป๊บนึงไง
ตัวบนสะพานเลย
โอ้สามตัวเลยเป็นไงแม่สองอ่ะ
Dominating.
มันไปป่ะ
ตู้ตู้บนสะพานนะ
ดาวคู่ดาวคู่ดาวคู่
ธรรมดา
เออ เอาอีห่านี่มันดัก
Unstoppable.
ดาวคู่อ่ะ
ตอนนึง ให้มาเอาเหรียญหาเหรียญก่อน
โอ้หมูมันชุบเลยไงหมูมันชุบ
บักบักค่านี่บ่มีเหรียญอีกสูเจ้ย ผู้ผู้ใดมีเหรียญบ่ตีตัวมีเหรียญบ่
มันมาแล้วมา บ่มีโอ้ย ศูนย์เหรียญนะ
สองร้อยชุดเลยวะตู้นี่
มันมาไหนแกมาหาผมน่ะ
ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สาม
นี่นี่นี่มันมา
พบศัตรูแล้ว
มันมาสั่นนะ
สามหนึ่งไป
สวย
Rampage.
สองบ่ได้เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้
สาม
หลายจะสามยังไง
สองบ่ได้วะทั้งฟ้ามีโตลงวะ มาจากโตเมื่อกี้ไม่ยิงโตเดี๋ยว
บางนั้นมีเดียบางนั้นนะ มันหมูมันหนีแหละบางบางนั้นหาย
สองตัวนะเมื่อกี้
เดี๋ยว
ชุบชุบผมกันไหนนะแกผมมีสามสามร้อยนะ เฮ้ยรถรถรถ
ไปก่อนไปก่อนไปไปไป ตัวพี่สามร้อยป่ะเตี๋ยโอเคไอได้หาร้อยสามสามโอเคตัวลงมาตู้ได้ไอที่ไปแถวตู้อ่ะ
แน่แน่
ผมก็มีสามคือกัน
เออ ลงมาหาตู้ก่อนก็ได้เตี๋ย โอเค
ชุบได้เบิดเลยมันลงได้เบิด
เอาสามร้อยเอาเตี๋ย เดี๋ยวได้ขาของใหม่ทีเดียว
ของอยู่นี่
ซุปซุปม้วนนั่นน่ะแล้วก็ซุปม้วน เบอร์เบอร์ซี่อะว่านั้น
โอเคโอเค
เหรียญอยู่ข้าง
Killing spree.
สะพานยังเหลือตัวนะ
ตอนนั้นเอาเอาเหรียญชุบนะ
มีสามร้อยมีสามร้อย
Killing spree.
เอาเอาเหรียญชุบเลยนะ
ใต้สะพานใต้สะพานมีตัวอีก
ไม่ว่า
มีตัวปะ
โอ้โหบักคานี่มากว่ะ อะไรยิ้มยิ้มอะไรนะบอก
พบศัตรูแล้ว
Killing spree.
ตัวเดียวตัวเดียว
ไอ้มีสองร้อยมีเหรียญวะสูเหรียญเบิร์ด
เพราะพยาบาลมีมีเหรียญยังไง
โอเคพี่
มีมีมีสาม
ชุบชุบสนามบาสอีกก็ได้นี่ วันนี้ตัวนึงอยู่สะพานนะพี่ตัวนึงอยู่สะพานนะเมื่อกี้นะ
สนามบาลมันต้องสี่ร้อย เดี๋ยวเขาบอกนะพยาย
พออยู่พออยู่ เหมือนใต้สะพานแล้วก็หน้าสะพานเขานี่มีตัว ยังเหลือสะพานยังเหลืออยู่นะระวังนะ
อยู่อยู่บนปลายสะพานนี่ก็มีไอ้ไก่
เออแม่นายจะฟังหุ่นอ่ะ เสียงเสียงล้มผู้ใดดังแห้งๆสัว
Killing spree.
ไปสะพานดาวนึงไปสะพานดาวนึงกันบักเดียวกันบ่รู้อะ ล้มล้มเอาศพแล้วนี่ศพคนหลายเลย อย่าหลายของหลายครับ อย่าแย่เอาออกนะอยากได้แต่กระสุนมาตึงไว้ห้องเออสวยไว้ อยู่หน้าตู้ป่ะ
Killing spree.
ผมหมดที่มือ
ตรงข้ามร้อยร้อยอันเศร้า
Killing spree.
สกาเนี่ยมันโก้จริง เอาได้ปะเอาพยาบาลได้ปะ
ดาวสาม
ซุปพยาบาลได้บ้าน หมดปะ เอาแซมแล้วบ่วาย แต่เดียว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 